เอานะชนะเข้านะ
เออขอน้ำหน่อยผ้าผ้ามันแข็งอ่ะ
เยาวชนมาสมัครเลยนะครับเดี๋ยว รอบนี้จบเราก็
เออเอาน้ำอ่ะมีไหม
เอาให้หน่อย
ไปจับฉลากนะครับของเยาวชนนะครับ
เนี่ยไม่เอาให้หน่อยไป เขาเล่นอยู่
เอาน้ำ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 
น้ำขวด น้ำหนึ่งขวดอม ชี้ชี้ ธรรมชาติให้ถึงเลย เบียดเข้าเรียบร้อยแล้ว ดับกระดับเข้าให้ถึงเลยไม่ต้องกลัว
ไปดิเมียม เขาเกมแล้ว
ไปเรื่อยๆ หนูอยู่สนามแข่งโอเค ตัดบนใช่ครับตัดบนครับ
เอาไปไหนเถอะ
เยี่ยมชิ เล่นกับทีมตึงเราก็ต้อง ความผิดพลาดก็ต้องน้อยลงนะชิเก้า ฝนตก รอยาวๆเลยอ๋อ รอซ้อมใช่ไหม โย มาเข้าไปใหม่ก็ได้ชิ แม่ไปสองลูกนั่นแหละสองลูกนั่นแหละ วางเข้าไปเหมือนเดิมนะกล้าถึงนะ เข้าไปก็เอาเข้าไป ตัดแต้มเขา เออดี ถือว่า เมื่อกี้เสียเปรียบมากครับดรอปโดนแก่นออกเล่นใหม่ครับ อันนี้รอบตัดบนนะครับชนะเข้าแปดทีม
เหลือหนึ่งสองสามอาจารย์ทองคำอยู่ไหนครับ
สวยเลยครับช็อตนี้โอ้เพราะว่าเขา
ขับรถไป
เหลือเป็น เหลือเยอะครับ แต่นักกีฬาเราก็ยังไม่เด็ดขาด อ่า ผมตามมาจากท้องพ่อทิเบตขอบคุณครับ เอาใหม่นะเราไม่ไม่ใช่ทีมเดิมแล้วนะต้องให้มันดีกว่าเดิมละเอียดกว่าเดิมดิชิ การ drop อะไรจะพลาดดิง่ายๆลูกง่ายๆ เป็นไงครับน้าพจน์ เยี่ยม กี่แต้มเพิ่งเริ่มครับศูนย์ศูนย์
ผมเยี่ยมกว่า
เออดีดีดี
กำลังดูแดดด้วยน้องขึ้นไปบนร้าน โอ้ยไม่ต้องเสียง
เพิ่งศูนย์ศูนย์นะครับ เอาใหม่นะครูบอกแล้วว่าถ้าเราเล่นเล่นกับทีมที่เขาแบบดึงขึ้นเรื่อยๆเราเราผิดพลาดให้น้อยที่สุด ถ้าเราผิดพลาดแล้วก็ทำได้เองเราก็ให้เขาไป เนาะจีเนาะเก้า เราเล่นสบายๆเหมือนเดิมแหละ ต้องเก่ง สักระยะประมาณสักเจ็ดแปดเมตรนะเก้า ระยะตีเราเจ็ดแปดเมตรนะ ดูดูสังเกตจุดของเขาด้วยนะ โอเค
เกมมันตีระยะไกลไม่ได้
อืม ดูด้วยดูด้วย เก้า เอาเลย
เต็มใบเลย
เออไม่เป็นไรเปิดทางมาก่อน
เพื่อสนุกเราทำได้
เก้าจะตีครับลูกนี้ครับ อืม สามมาหนึ่งสามมาหนึ่ง เรายังได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
เข้าได้สองเลย ดูช่องอยู่เข้า มีสุดจัด เข้าได้ก็บอกว่าโอ้โห น้อยใจเลย
ชี้เข้ามาก่อน
เข้าได้ทำไมมัน
เป็นไรก็เอาไม่เป็นไร
คิดไปเอง ว่าต้องเว้ย ไปที่เตา
อ้าวเก้าซัดใหม่คุมสองแล้ว แต่ช็อตบนช็อตล่างไม่เป็นไรคุมสองแล้ว ตกตกลายตรงๆอ่ะเอาลายตรงๆอ่ะขอแค่โดนอ่ะ
ไอเลี้ยงผิดลูกเพื่อน
เนมซ้ำใหม่เนม
ทำไม
สวยโอ้โหช็อตนี้ครับ สลับดอก เยี่ยมก้าวเยี่ยมมาก ต้องกล้าใช่ไหมเราต้องกล้า ตีสลับดอกครับเมื่อกี้ครับ ตัดแต้มเหลือหนึ่ง เรายังได้หนึ่งครับ ยังไงได้ไหมโอมได้ไหม ชี้เอาเลย สลับเมตร ไหนวะ คนเอาไปหรือเปล่า สลับเมตร ลองมาเปิดนี่ดู หายไปไหน ใครเอาไปวะ ลองหาตรงนี้ดูดิ ที่เมื่อกี้เอาตลับเมตรไปไม่ใช่เหรอ อยู่ตรงไหนอะ ที่ไหน อ๋อ คนที่ยืนนี่เหรอ ในสนามนี่เหรอ อ๋ออยู่กับภู ชี้เข้าไปตรงๆเลยชี้ เข้าไปตรงเท่าไหร่เนี่ย เข้าไปตรงๆ แต่ลำนี้อยู่กับคุณเจน เยี่ยม
เดี๋ยวเป็นลุง
พร้อมกันสามสนามเลยไหมไม่รู้จะดูสนามไหนดี
ใช้แรงคอแล้วใช้แรง
ที่ไหนที่บ้านบึงครับ แล้วเขานำเท่าไหร่หนึ่งศูนย์ใช่ไหม แหมเสียดาย เขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วไปดู เปลี่ยนไหม
บีสองมีไหมครับ ตอนนี้สิบสี่ทีม ขออีกสองทีมครับ
วัดไหมอ่ะ
ไม่มีจะ เกรด X นะครับ
เปลี่ยนไหม ขอวัดครับ ใครแข่งบ้าง มีแข่งทุกคนเลยครับเก้าฟอสเนมทุกสี่คู่ครับ ครูเท่าไหร่ครับพ่อ ใครได้ เข้าไป อ๋อจิเข้าไป ยังห่างอยู่ โอมช่วยเขาหมดยังอ่ะ เข้าเรือเท่าไหร่ ตีเลยบอกโอมตีเลย
ตีเดียวหนึ่ง
ตีเลย เข้าเรือเท่าไหร่ หนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมตีเลย ก็ตีเลยเขาเรือหนึ่ง
ถ้าเขาตีเขารับเยอะนะ
ลูกไหนลูกของเรา
อันนี้ลูกเราลูกเดียว
ลุยลูกมันตียากตีเลยโอม เอาเอ้ยลูกเดียวเลยเหรอ เอาครับคุมดีกว่าโอม
ขึ้นขึ้น
สู้ๆครับดูหลายสนาม โอมให้เข้าคงให้เข้านะ เข้าก็ต้องเข้าฝั่งนู้นดิเข้าแบบนี้เสียหาย เพราะว่ากันลูกเขาลูกเราหมดเลยนะเนี่ยลูกเราไม่มีลูกคุมนะโอม รอบลึกมันต้องละเอียดนะโอม